ช่องเมืองตะลุงผักสดเอาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะสายแบกสายดัน มากันเป็นทีมค่ะ นำทีมโดยพี่มืดจัดให้ค่ะ อีกคันหนึ่งจ่อคิวจอดค่ะ ลานจอด เต็มค่ะ ลานจอดเต็มนะคะคันหลังมาก็ต้องรอคิวค่ะ นี่สาวสวยประจำร้านค่ะสาวสวยประจำร้านค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะช่องเมืองตะลุงผักสดนะคะ ทักทายกันยามเย็นค่ะ นี่ที่หอนาฬิกาค่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรคะ
มัดผักค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ชำนาญงานค่ะ
ข้องใจไหมคะกำละ10 บาทค่ะ
ซื้อได้ที่ไหนคะพี่
หน้าหอนาฬิกาค่ะ
เห็นไหม แม่ค้าเราสวยใจดีทุกคนเลยค่ะ ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ ก็จะวุ่นวายกันประมาณนี้นะคะ ช่วงกำลังลงผักค่ะเร่งทำเวลาค่ะ รีบลงรีบ รีบเสร็จค่ะ ตอนนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ เร่งรีบ
ผักสวยๆนะคะ
อันนี้ นำทีมโดย ใครเนาะ ไร้สังกัดค่ะไร้สังกัดค่ะโอเคค่ะ นี่ค่ะตอนเย็นๆประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คันนั้นก็ยังไม่ได้ถึงคิวค่ะกำลังเร่งมือกันอยู่ยังไม่ถึงคิว จอดแล้ว แต่พื้นที่ยังไม่ว่างให้ได้ ทำการแสดงค่ะ คันอื่นๆก็เร่งมือ
เอาเครื่องพะโล้ให้หนูสี่ห่อเอาลงมาเอากับตา
โอเคค่ะ
ลงเข้าไป
ค่ะ หนูคะ อันนี้ร้านข้างบนนะคะร้านข้างบนค่ะ เร่งมือมากเลยค่ะเพราะว่าถั่วไม่มีขายตั้งแต่เที่ยง ถั่วมัดละ60 บาทจ้ะถั่วไม่มีขายตั้งแต่เที่ยงก็เร่งมือค่ะ ต้นหอมก็หมดนะคะหมดตั้งแต่เที่ยงค่ะสินค้าหมดตั้งแต่เที่ยงผักบุ้งก็หมดค่ะผักบุ้งช่องนี้จะเป็นล็อกของผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้ว หรือผักบุ้งไทยผักบุ้งเย็นตาโฟค่ะหมดค่ะ ก็เร่งมือค่ะเตรียม เข้าจอด ที่จะลงขายแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ปลากระป๋องค่ะปลากระป๋องตาไทยๆค่ะแพ็คละ100 บาท น้ำมันพืชก็มีมานะคะน้ำมันพืชขวดละ45 บาท ต้นหอมยังไม่เข้า ค่ะ ต้นหอมยังมาไม่ถึงนะคะต้นหอมกำลังขึ้นเครื่อง จ้ะ เนี่ยผักสลัดแก้วหรือว่าผักสลัด กรอบหวานอร่อย
ที่บ้านอยู่
ขึ้นมาดูร้านข้างบนค่ะ สาวสวยประจำร้าน
ที่ว่ามาซื้อมะนาวอ่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่วุ่นวายยังไม่อะไรค่ะ ลูกค้ายังไม่มา เชิญชมราคาก่อนเนาะอ่ะเริ่มต้นที่มะเขือเทศราชินี ราคากิโลกรัมละ50 บาทค่ะ เห็ดหูหนูราคากิโลกรัมละ80 บาท ยกถุง350แล้วมีราคาที่ติดให้หมดเลย ร้านนี้ลูกค้าจะหยิบสินค้าเองนะคะ จะไม่ได้หยิบสินค้าให้ลูกค้า เพราะว่าหยิบมาก็ไม่ถูกใจ ให้หยิบเองเลยค่ะ ให้หยิบเองจะได้ถูกใจเลือกเลย ยืนเลือก3 ชั่วโมงก็ไม่ว่ากันเลือกกันไป เอาที่ถูกใจไปเลยค่ะ อันนี้ลันเตาหวานค่ะ หรือว่าถั่วหวาน อร่อยค่ะ ถั่วนี้จะหวานอร่อย อันนี้เป็นกระเทียมไทยพริกขี้หนูแดงค่ะ แดงจริงๆพริกขี้หนูแดง ราคากิโลกรัมละ70 บาทนะคะ วันนี้พริกเขียวค่ะพริกเขียวพริกเขียวพริกสดเขียวกิโลกรัมละ50 บาทนี่ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะ ลูกค้าก็เลือกเองหยิบเองค่ะบางคนชอบสีแดงบางคนชอบสีส้มบางคนชอบสีเขียว ชอบสีไหนเลือกเอาเอาที่สบายใจเลย จัดไป โอเค นี่ผักสวยๆสดๆกำลังทำการแสดงกันนะคะนี่โอเค ภาพโดยรวมของร้านค่ะดูค่ะราคาแครอทบรอกโคลีหัวไชเท้ามีหมดนะคะ ราคาแจ้งไว้ลูกค้าหยิบเองเลือกเองเดินเลือกเองเลยค่ะ ค่ะ โอเค พี่จ๋าผักบุ้งไทยเรายังไม่มีใครเอาขึ้นร้านเลยนะคะผักบุ้งไทยเราก็หมดโอเคนี่ค่ะภาพโดยรวมค่ะ ก็จะวุ่นวายกันนิดนึงค่ะ ทั้งคนซื้อคนขายวุ่นวายเดินชนกันไปชนกันมาแผนกมัดผักอ่ะเร่งมือเข้าเพราะงั้นไม่ทันลูกค้า มีแต่คนสวยๆนี่หอนาฬิกาจังหวัดสุรินทร์มีที่เดียวนะคะ หอนาฬิกามาได้เลยพิกัดหอนาฬิกา ตลาดสดหอนาฬิกานี่ค่ะบิ๊กซีเราอยู่ติดกับบิ๊กซีนะคะลานจอดเราบิ๊กซีค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเมืองตะลุงผักสดค่ะ ขอบคุณค่ะ